ช่วง DIY คลิปนี้นะคะ จะลองทำอะไรเล่นๆดูนิดนึง เกี่ยวกับอลูมิเนียมนะคะ เดี๋ยวมาลองติดตามกันดูนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือตัดอลูมิเนียม ยาวประมาณ 1 เมตร นะคะ อันนี้ตัดเรียบร้อยแล้ว ตัดครั้งแรกก็จะเบี้ยวๆนิดนึง เพราะว่า ยังไม่ค่อยชินกับเลื่อย ตัวใหม่ นะคะ ปูดๆนิดนึง ก็โอเคพอใช้ได้ ใช้เลื่อยตัวโนนาสีส้มๆ อย่างนี้เสร็จแล้วก็ผูกเหล็ก อ๋อ เจาะรูก่อนค่ะ เจาะรูข้างๆ ฝั่งละ4รู ใช้เลื่อย ใช้สว่านไขควงนะคะ หัวเหล็กไซส์เล็กสุด เจาะ4รูแล้วเดี๋ยวก็ร้อย ลวดลงไป โอเคค่ะ เดี๋ยว เราจะเกี่ยวลวดแบบนี้นะคะ เกี่ยวหัวเกี่ยวท้าย เกี่ยวหัวเกี่ยวท้ายให้มันเป็นลักษณะราง แล้ว2รูตรงกลาง ปล่อยไว้เกี่ยวกับวัตถุอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวลองทำดูนะคะว่าทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะตัด ถังน้ำดื่มนี้นะคะ แล้วเอามาอุด ในรูนี้เพื่อกันน้ำย้อน เดี๋ยวลองดูว่ามันได้ผลไหมนะคะ เดี๋ยว ปลายด้านนี้เราจะเจาะ3รูนะคะ เจาะ 1รูตรงนี้ แล้วอีก2รูไว้ยึดกับ นี้เพื่อรองน้ำไหล นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่ง นี่เราปิดตายไปแล้วกันน้ำย้อน ใช้ขวดน้ำ DIY นะคะ ก้นขวดน้ำ ขนาด 5 ลิตร 5 ลิตรทรงกลมนะคะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ รางน้ำ DIY เดี๋ยวลองไปติดตั้งดู ว่าจะใช้งานได้จริงหรือเปล่า เสร็จแล้วค่ะ รางน้ำ DIY จากอลูมิเนียมนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูตอน ใช้จริง ว่า จะกันน้ำ รั่วได้ไหมนะคะ วันนี้มาดูการใช้งานจริงของรางน้ำ DIY นะคะ ตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่เป็นเวลากลางคืน น้ำ หยดไม่มากนะคะ แล้วก็สโลปลง ค่อนไปทางปลายเลยทีเดียวอย่างที่เราออกแบบไว้เลย นะคะ โอเคค่ะ ถือว่าใช้งานได้ดีทีเดียวนะคะ มีช่วงข้างล่างไม่เปียกเลย แต่ก่อนมันจะเปียก นะคะ แต่มันไม่เปียกแล้ว เยี่ยมเลยค่ะ ใช้งานได้จริงๆ